เห็นนะสบายดีจ้าป่าลุงบัสผูทุกคน สบายดีตอนเช้า จะเอ จ้า มื้อนี้กับน้องนัทมานอนนำน้องลุงเลยจ้ะพี่น้อง ตีนกับน้องเมฆแต่เช้าเลยคุณนะ อีคิวน้อยบ่ไอ้ปูดปูดปูดได้บ่ กินน้ำลายเลย เห็นนะเห็นนะ ปูดปูดแต่ตีนเพิ่นกระเทิงเลยต้องตีนให้ยามมันหนาว หืม ปูดเอาเบิ่งก่อน หืม ศพเพิ่นหั้นนะพุ่นนะ ตื่นมากระดิกกระดิกกระดิกแต่เช้าแต่เช้าเลย ย่างมาย่างมา ย่างมาย่างมา ย่างมาเร็ว พุ่นนะนี่น้ำลายพุ่นนะ อืมอืม นี่น้ำลายพุ่นนะ พุ่นนะ แม่เอ้ย แม่ ปูปูปู ไงสั่งเด้อเอ้ย แล้วก็คือกระปดบัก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 อยู่เอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซาน เฮือนอยู่ซาน ป่าคำแพงเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปโรงเรียน แอปเปิลบะ แอปเปิลบะ เดี๋ยวนะคุณนะ ทางสะโอนเพิ่นก็ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง น้องนัทเอาน้องเมฆค่ะ เย้ อืมอืมอืม อืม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  อืมอืม จะเอ๋ยิ้มเลยค่ะ ฟูฟู ฟู ดิดอีหยังอะนะหึ ฟู ฟู น้ำผดเบิดมือบ่ ฟู พูนน่ะเบิ่ง วืดวืนบ่ วืดวืนแล้ววืดวืนแล้ว แย่ หึ เอ้ยจะเอ๋ จ้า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 ก็ตึ๊บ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  อืม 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 นี่นะ คุณนะ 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 ไปอยู่น้ำลายอีกแล้ว มาแล้วนี่น้ำลายอีกแล้ว ปืดปืดแล้ว นี่น้ำลายจะเศร้าเลย ปืดแล้ว ปืดปืดเดี๋ยว เอาปืดปืดเดี๋ยวเร็วเร็วปืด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  กระดิ่ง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  กระดิ่ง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 บะ ขี่ล้อเด้อพี่น้องเลย เหยียบล้อแต่เช้าเลย กูหนาวโอ้ยในน้ำลายคนอย่างนี้ กูนะ มื้อนี้ก็บ่หนาวเลยพี่น้อง บัดมื้อบ่เข้าโรงเรียนเนาะฮ้อนบ่หนาวบัดมื้อเข้าโรงเรียนหั้นนะลุกแต่เช้าหนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนบ่หนาวเลย ธรรมดาชิวๆเนาะเมฆเนาะ ชิวๆบ่หึ ธรรมดาชิวๆบ่ บ่หนาวเลย บ่หนาวเลยบ่ สบายดีจ้าพี่น้อง
จ้า สบายดีจ้าป้าลุง
เรื่อยตัวเขาข้างนอกตั้ง
กินข้าวเช้าก่อนเด้อพี่น้องอ่ะน้องทอง น้องลุงอ่ะ เบิดละจึงเอาใหม่ น้อง ปีตับก็จับเอาเด้อ
โดย
น้องทอง เออ อ้าว น้องลุง ตับ บ่เอาสิบ่
ไม่ใช่
สิกินไข่เอาติ
ตับกระแซบได้ลูก
แซ่บเด้อลุงตับนะ นี่เอานี่นี่เอาให้นี่
กินตับเนี่ยลูก
แม่น
สิได้ฉลาดฉลาด
กินตับโลด เอาเด้อน้องทองไข่คนละหน่วยเด้อพี่น้อง
ไข่บ่พอแล้ว เอาอีกแล้วบอกเด้อ ทอดให้อีก
อือฮะ อืม แม่อ้นเจ้าเอือกกินตับเข้ามาแซ่บ กินมึง กินไข่บ่ ลุงมากินไข่เลย
มีไข่ต้มน้ำหน่วยหนึ่ง
ปากท้องกัน แซ่บสิ กินอยู่ห่มอันอันนี้มันน่า อืมอืม เอาหนึ่ง แซ่บบ่น้องทอง
โดย
น้องทองมากินข้าวนำ อืม อาปาก มากินหรอก มันอยากไปลูก นางมักไข่นางบ่อยากกิน กินนะคะน้องทองเนาะ
โดย
ตับเป็ดพี่น้อง อืมอืมอืม อืม เอามาไข่ต้ม กินให้เบิดเลือกขาวปั่นเนี่ย
ไข่เรียบร้อย
เอาบอกให้อมทอดหา ไปเอาข่าวบอกเด้อ
โดย
น่าสิโจกไข่ ตั้งอาหารทรงเลย อืม ตับปลาคือแซ่บนุ่ม เอาอยู่ เสียงงัวกระหลิ่งกระหลิ่งพี่น้อง อืมเป็น
เฮ้ยเฮ้ย
เอาบอก
เอามาดิลูก
ได้ค่ะ เอาบอก ไข่ดาวมันมักจะอร่อยแบบนี้นะน้องหนุ่มเนาะ ปิ้งตับกาแซ่บ ทำยังไงคืออะไร หนูตุ้ย มักกิน มีแต่ของดีๆพี่น้องเอ้ยทั้งไข่ทั้งตับบำรุงขนาดเลย อืมได้เบิด หืม อืมๆเอาต่อคำหนึ่ง คำแรกบำรุง มันเบิดเขา
มา
<laughs>
ออกมาตำหู
หยำเลย เนาะ อืมขาวบดปั่นหนูเสื้อน้องนุ่ง มันเข้ากับเบิดเลยมั้ง เบิดปั่นหนึ่งแล้ว พากันอิ่มเบิดแล้วพี่น้องก็สิขอลาคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง น้องนัท Tks ด้วยจ้าพี่น้อง
บ๊ายบาย
ฝากช่องน้องลุงน้องเมฆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย